สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นดูแล้วอเมริกากำลังใช้ความแข็งแกร่งมาบีบให้ยูเครนให้ยอมแพ้นอกจากนั้นไม่พอยังหยามน้ำหน้าชาติยุโรปอีกด้วยที่ผ่านมายุโรปเข้าใจผิดมาตลอดคิดว่าตัวเองเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับอเมริกาแต่ทรัมป์กลับมองว่ายุโรปเป็นแค่ลูกไล่ในทางตรงกันข้ามท่านผู้ชมครับรัสเซียต่างหากที่พิสูจน์ว่าตัวเองสามารถสร้างสันติภาพจากความแข็งแกร่งเพราะตลอดระยะเวลา3 ปีที่ผ่านมารัสเซียรู้ดีว่าอะไรที่ไม่ได้มาจากสนามรบก็อย่าหวังว่าจะได้มาบนโต๊ะเจรจาตลอดระยะเวลากว่า3 ปีที่ผ่านมาชาติตะวันตกใช้มาตรการคว่ำบาตรรัสเซียสารพัดบอกว่าจะทำให้เศรษฐกิจรัสเซียล่มสลายประชาชนชาวรัสเซียเดือดร้อนจนตอนนี้3 ปีกว่าแล้วยังไม่เห็นวี่แววว่ารัสเซียจะล่มสลายเพราะการคว่ำบาตรชาติตะวันตกแต่อย่างไรในทางตรงกันข้ามแข็งแกร่งขึ้นเสียด้วยซ้ำสงครามยูเครนที่ยาวนานกว่า3 ปีกำลังจะปิดฉากจบลงโดยมีบทสรุปดังนี้ดินแดนที่เป็นของรัสเซียก็จะต้องเป็นของรัสเซียทรัพยากรจะเป็นของอเมริกาส่วนหนี้สินเป็นของยุโรปท่านผู้ชมว่าทรัมป์นี่มันแสบไหมยูเครนได้รับแค่เกียรติยศจอมปลอมว่าได้ยืนหยัดปกป้องบ้านเมืองตัวเองนี่คือชะตากรรมของคนที่ยอมเป็นหมากที่ถูกเขี่ยทิ้งเมื่อหมดประโยชน์